จากสภาพปัญหาความแห้งแล้งในพื้นที่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่มักประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงกว่าคลองส่งน้ำชลประทาน ทำให้ไม่สามารถส่งน้ำด้วยระบบแรงโน้มถ่วงได้ นอกจากนี้ยังมีแหล่งเก็บกักน้ำที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้น้ำในพื้นที่ ซึ่งราษฎรส่วนใหญ่มักจะทำการเกษตรเป็นหลัก โดยอาศัยแหล่งน้ำธรรมชาติในการสร้างผลผลิตเหล่านั้น ทำให้เกิดปัญหาผลผลิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำ กรมชลประทานจึงได้แก้ไขปัญหาดังกล่าว ด้วยการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านห้วยดอกไม้ พร้อมระบบส่งน้ำจังหวัดราชบุรี เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำให้ชาวตำบลเขาขลุงและพื้นที่ใกล้เคียง และเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตรอย่างเพียงพอและทั่วถึง ปัจจุบันกรมชลประทานได้ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านห้วยดอกไม้ พร้อมระบบส่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ประกอบด้วยเครื่องสูบน้ำจำนวน 2 เครื่อง ขนาด 0.1 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมด้วยท่อส่งน้ำความยาว 3,400 เมตร รวมถึงถังพักน้ำขนาดความจุ 500 ลูกบาศก์เมตรจำนวน 4 ถัง รวมความจุเก็บกักน้ำได้ 2,000 ลูกบาศก์เมตร และได้ดำเนินการส่งน้ำไปยังพื้นที่เป้าหมายได้แล้วบางส่วน
โครงการโรงสูบน้ำบ้านห้วยดอกไม้ โครงการนี้ก็คือให้ประโยชน์กับชาวไร่ในพื้นที่ประมาณ 3 หมู่บ้านนะครับ ซึ่งเกิดมีโครงการนี้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เราก็จะได้ใช้กันทุกคนประมาณ 3 หมู่บ้าน 3,000 กว่าไร่อะครับก็ต้องขอบคุณภาครัฐ แล้วก็กระทรวงเกษตรกรมชลประทานนะครับ ที่ช่วยกันผลักดันโครงการนี้ แล้วก็จะได้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำสำหรับการทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งนะครับ
เพื่อให้การกระจายน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรได้อย่างทั่วถึง กรมชลประทานได้ขอเสนอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี 2567 เพื่อการก่อสร้างระบบส่งน้ำบ้านห้วยดอกไม้บ้านหนองขาม ซึ่งหากได้รับงบประมาณในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จทั้งหมด จะสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้กับพื้นที่หมู่ 8 ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง และบริเวณใกล้เคียงได้ประมาณ 3,161 ไร่ ประชาชนได้รับประโยชน์ 365 ครัวเรือน ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องชาวตำบลเขาขลุงได้อย่างสมบูรณ์ เปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง